คู่ที่สองกันเลยครับคุณพิเชษฐ์
นี่คือข้อมูลเปรียบเทียบนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับศิษย์รักศักดิ์อินเตอร์ครับกับสิบแสนศิษย์ไชโย เอาละครับสิบแสนโต้ด้วยขวาเบียดในนะครับแม่นี่ครับ เชียร์แล้วได้ใจครับนี่เด้งได้ทีหนึ่งศิษย์รัก
เอาละครับผลงานทำได้ดีครับจุดนี้ครับทางด้านของศิษย์รัก สิงห์เหนือเจอเสือใต้นะครับทางด้านของนั่นแหละครับสิบแสนศรีสัชนาลัยครับบ้านเดียวกับวิจารณ์พลฤทธิ์ อ่าโดนตัดล่างล้มลงไปลุกขึ้นมาขยับเดินต่อครับ ศิษย์รักอุ้ยเข่าซ้ายครับดักแทงได้ดีเหมือนกันครับทางด้านของสิบแสนอ่าจังหวะใครจังหวะมันแหละครับมาหนัวอยู่ที่วงในครับตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา
มาเน้นจังหวะฝีมือนะครับตอนนี้สิบแสนรอโต้ด้วยจังหวะสองอยู่ดักทิมเตะขวาดีครับ ขณะที่ศิษย์รักนี่ต้องแข็งแรงอย่างเดียวครับเดินชนให้เร็วหน่อย เขาเรียกว่าเดินถูกวิธีแล้วต้องเร็วนะครับมาตีเข่าขวานะครับศิษย์รักยังทำอะไรไม่ถนัดมายืนเต้นนี่ถีบเลยสิบแสน มาดูครับสิบแสนครับโยกไปครับใช้จังหวะสองเตะขวา ดงดันประตูนะครับเตะแล้วคา
เตะแล้วขาครับผมด้วยเข่าขวาไปหนึ่งดอก ก่อนที่กรรมการชนินจะแยกออกมาโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้พลิกไปพลิกมาหลายตลบฝุ่นตลบเอาขวาได้สิบแสนคืนด้วยขวาทีหนึ่งไล่แขนมาตีด้วยขวายัดไว้ ขึ้นบนได้ไหม โอ้โหศิษย์รักก็พยายามจะโหมในครับ
ขยับเดินต่อสิบแสน ค่อยๆคืบเข้าหาแข้งขวาหมัดขวาเอาละครับสิทธิ์รัก ที่ผ่านมาเดินมาตลอด จะหันมาต่อยเกมรับใช่ไหมครับวงในรัดล็อกสะพายแรกเอาไว้ครับทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมา
มั่นใจหรือเปล่านะครับแหมเพราะว่าธรรมชาติแล้วเป็นมวยเดินครับเดินปล้ำฟัดรัดในครับแข็งแรงตอนนี้มาเล่นฝีมือเอาละครับ เปิดโอกาสให้สิบแสนเร่งขึ้นมาตี เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วคุณเบกกี้เป็นเรื่องอีกแล้วครับ
มา ขบคิดกันไม่ตกนะครับ
เออ
มาตอนนี้ถกไม่เถียงแล้วครับลุยแล้วครับตอนนี้สิบแสนเสียบเข้าขวานะครับเอามาตั้งกำแพงหน้าไว้ครับศิษย์รัก เกมกำลังดุเดือดเลยทีเดียวนะครับดูครับถ้ามีโอกาสสิบแสนจังหวะวงนอกนะครับได้ทีได้ที
อ่ะเนี่ยครับอุ้ยเข่าขวายัดได้ดียัดได้สวยนะครับช็อตนี้ครับอ่ายังมีเวลาครับ เรียนท่านผู้ชมที่รับชมการถ่ายทอดสดเวลานี้ตรงไปตรงมาครับว่าคลื่นลมยังไม่สงบนะครับอ่า เอาละครับมาวงในเข่าซ้ายเหน็บเข้าไปบิดหักเททิ้งลงไป
มาจังหวะเกาะกันไปเกาะกันมานะครับดูต่อยหมัดหนึ่งสองครับสิบแสนต่อยหมัดไปทิ้งเอ้าแม่ขวัญใจมวยรองโอ้โห มาสิบแสนเอาไอ้ตั้งไปขึ้นหน่อยครับมาขึ้นหน่อยกลับบ้านมีตังขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยสิบแสน น่ายังยังไม่ทำครับเตะขวาต่อยขวาไปทิ้งโอ้โห โดนสวนเข้าไปดอกนี้ครับ
แต่พอโดนสวนแล้วแก หน้านิ้วคิ้วขมวดนะครับ เก็บทรงไม่อยู่อ้าวถ้าอย่างนี้จบเลย แม่เขาเรียกว่าเก็บอาการไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่ครับเอาจุกครับ
โอ้โห
โอ้น่าจะโดนเสียบเมื่อสักครู่นี้ครับทีเดียวจอดเลยครับ จบเลยเดี๋ยวดูภาพช้านะครับแม่จังหวะบางมุมอาจจะมองไม่เห็นนะครับโดนอะไรครับ
นั่นแหละครับใครไม่โดนไม่รู้นะครับยุติการชกเรียบร้อยแล้วครับชูมือกับทางด้านของศิษย์รักนะครับ เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ทางด้านของสิบแสนไปในยกสุดท้ายแล้วครับ อ่า ก็ยินดีกับทางด้านของศิษย์รักด้วยนะครับศิษย์รักลูกศิษย์ของพิศักดิ์อินเตอร์ครับ ดูภาพช้าช็อตไหนคุณเบกกี้
มาจังหวะเนี่ยครับพยายามจะ โดนปักโอ้ยมาเสียบเข่าขวานะครับสี่สิบห้าองศานะครับเต็มเต็มเลย ดอกนี้ครับมาสะอึกไปทิ้งแล้วครับแยกออกมาครับ ดูครับ
จุกไง
มาโดนเข่านี้ครับมาจุกแล้วนะครับเข่าขวานะครับมาตีทะแยงเลยครับสี่สิบห้าองศานะครับเดินถอยหนีเลยครับ
เมื่อกี้นี่แหละ